วิ่ง
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วลูกมาดูแลแล้ว
เร็ว เข้าไป
เจ๊ครับ
ฮะ
เจ๊ฮะ
หน้าตาสะสวยอย่างนี้ผมว่าผิวพรรณต้องทานผลไม้ครับ
คนอย่างเจ๊ดูเหมือนคนจีนลูกครึ่งญี่ปุ่นซูชิทางนี้ครับเจ๊ครับ
ซูชิเจ๊ผมว่ากินไปเยอะแล้วแล้วกินอร่อยอร่อยกว่านี้มาเยอะแล้วด้วย
เดี๋ยวชั่วโมงเนี้ยของจะขายได้มันต้องมีโปรโมชั่นเธอมีอะไร
โอ้เจ๊ครับผมบอกเลยว่าซูชิผมมีหลายหน้าและที่สำคัญครับวาซาบิของเราครับขูดจากต้นนี่ฮะเครื่องขูดอยู่นี่ฮะ
เดี๋ยวมีแถมอะไรบ้าง
อ๋อตอนนี้นะฮะถ้าซื้อซูชิผมแถมวาซาบิสดๆครับ
งั้นเอาวาซาบิที่หนึ่งแล้วเราอะ
ของผมนี่ซื้อสับปะรดแถมแกนแถมไม้จิ้มให้ด้วยอันนี้สับปะรดอาจารย์หนูฮะลองเฉาะดูได้
ไม่เข้าสักอัน
เอาไม้จิ้มมาอันหนึ่ง
เอาไม้จิ้มอันนะครับ
จะได้เอาไม้จิ้มมาจิ้มวาซาบิกิน
อ้าวแล้วไม่เอาซูชิเหรอ
ล้อเล่น
นั่งนึกก่อนนะครับ
เจ๊ครับ สวัสดีครับอยู่ตรงนี้เจ๊ไม่ฟินแน่นอนเจ๊อย่ามาทางนี้นะครับนี่ผมมีอะไรฟินๆมาให้ดูนี่ครับ
ยังไง
ยามาฮ่าฟินครับดีไซน์หรูครับสุด modern ครับเหมาะสำหรับคนสวยๆอย่างเจ๊เลยนะครับแถมถ้าซื้อวันนี้นะครับรับประกันครับฟรีครับ5 ปีครับไม่จำกัดระยะทางด้วยคุ้มสุดๆแล้ว
5 ปี
รับประกันครับ
เอาคันหนึ่งเฉาะให้ด้วยแล้วเอากะปิมาด้วยนะ
เจ๊ไม่ใช่ผลไม้
ไม่ใช่มะม่วง
เดี๋ยว
เจ๊ทานอะไรครับผลไม้ไหมฮะ
ฮะนี่น้ำมะพร้าวอ่อนๆ
น้ำมะพร้าวนะอันนี้มะพร้าวก็น้ำมะพร้าวของอาจารย์หนูเหมือนกันนะ
เฉาะเลย ต้องให้อาจารย์เขามาถอดของออกแล้ว เหนียวทุกลูกเลยกินอะไรดีเจ๊
ซูชิดีกว่า
มะละกอแล้วกันอะ
มะละกอ
เอ้าเจ๊ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยอะไร
เมื่อกี้เจ๊สั่งนี่ก่อนไม่ใช่เหรอ
เขายังไม่ได้สั่งอะไรเลย
ตอนแรกอะเจ๊บอกอย่าเอาซูชิไง
ยังเลยไอ้นี่ก็เป๊ะบทเหลือเกิน
วาซาบิเขาสั่งวาซาบิ
กูต้องเป๊ะได้เวลากูแล้ว
ยังไม่ทุ่มเลยพี่
ไม่ได้ต้องทำเวลา
เจ๊เขาสั่งผลไม้อยู่
เจ๊เมื่อกี้เจ๊สั่งก่อนเจ๊ต้องสั่งนั่นนะ
พูดดีๆลูกค้าฟังไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้เจ๊สั่งอะไรก่อนเจ๊ต้องสั่งไอ้นั่นนะ
มึงหาเรื่องกูเหรอ
ไม่ได้หาเรื่อง
ลูกค้าเขามาสั่งผลไม้มึงชวนไปกินซูชิอะไรวะ
ก็เมื่อกี้เขาสั่งก่อนไม่ใช่เหรอ
มึงขึ้นเสียงอะไรกับกูเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นเสียงต่างคนต่างพูดเว้ย
มึงเห็นไหมกูถืออะไรเนี่ย
บางตอกูถืออะไรเห็นไหมเนี่ย
ชีคาโนคุนาคิวเด ฮิเด ฮิเด คาลา อย่า
โอ้โหท่อนี้ไม่ยาวจังอะ
อย่ามาทำให้ลูกค้าไขว้เขว
บ้าเปล่าเราคบกันตั้งนานแล้วยายเจ๊เอ้ยอย่าเข้ามานะ
เก่งจริงเปล่าเต้นแข่งกับพ่อไหม
โอ้โยนไปให้
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.